ตงตง เบส วันนี้หนุ่มคลั่งรักอย่างตงตง มีถ่ายรายการ รู้ไหมใครโสด ป้ายที่ถืออะ มีเจ้าของ หมายถึงตัวเองหรือเปล่าตงตง ด้านเบสนั้น ไม่ได้อยู่เฉย นอกจากไปให้กำลังใจตงตงแล้ว ยังรับหน้าที่ตรวจสลากให้ตงตงอีกด้วย
เจอพ่อหนุ่มคลั่งรักครับ กับสาวของเขา นั่งตรวจหวยกันอยู่ครับ
เออพี่ตรงเลี้ยงข้าวหนู
มีคนเลี้ยงข้าวแล้ว ได้คนเลี้ยงข้าวแล้ว